กำหนดว่าต้องอายุเท่านั้นเท่านี้
อืม
นะฮะเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้ายิ่งเริ่มต้นได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีเงินออมเยอะเท่านั้น
ครับ
ครับ
อืม อ๋อ ไม่มีสาย
อืม
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืม ครับ
ระบุไว้
ส่วนจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยทาง อยู่นี้เขาก็มีเสวนาออนไลน์ หัวเรื่องเขาเมื่อหวยรีเทิร์น ความปกติใหม่หรือวังวนปัญหาเดิมก็จัดสิบครึ่งถึงเที่ยงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีเนี่ยคุณพี่ป๊อปธนากรคมกฤษนี่ก็จะเลขาธิการมูลที่รณรงค์หยุดพนันแล้วก็ผู้ประสานงานเครือข่ายประชาชนปฏิรูปสลากนี่ก็เป็น
ก็เป็นผู้ดำเนินการอ่า
เป็น
ผู้ดำเนินการอภิปราย
ผู้ดำเนินการเสวนานะก็มีวิทยากรร่วมเสวนานี่ก็มี
ครับ อ่า
อาจารย์มนเทียนบุญตันก็อันนี้เป็นสวด้วยนะฮะแล้วเป็นประธานอนุกรรมการเอ่อกรรมาธิการกิจการคนพิการพัฒนา
อ่า
แล้วก็อดีตนายกสมาคมคนตาบอดเนาะแล้วก็มีอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะมีอาจารย์นวลน้อยตีรัตน์นะก็จากผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัยแล้วก็คุณประสานน้อมจันทึกอันนี้ก็เป็นผู้ดูแลกลุ่มสลากห้าภาคเป็นตัวแทนผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อยอยู่นะอันนี้คือผู้ค้ารายย่อยเนี่ยนะซึ่ง
อ่า ครับ อืม
ในกลุ่มผู้ค้ารายย่อยเขาโวยๆกันอยู่เนี่ยว่าขายไม่ค่อยได้ใช่ไหมงวดนี้
ครับ
เอ่อก็เนี่ยเขาจัดจัดเสวนาออนไลน์กันเมื่อกี้เข้าไปดูแวบๆก็ ดูเนี่ยตอนนี้อาจารย์นวลน้อยกำลังให้ความเห็นอยู่ก็เข้าใจว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของการเสวนา
อ่าช่วงความเห็นใกล้เที่ยงแล้วอืม
เขาเริ่มคุยกันในประเด็นว่าถ้าสำนักงานสลากเขามีแผนจะออกหวยลอตโต้หวยนักกษัตริย์หวยสองตัวสามตัวอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็ จะมีมุมมองยังไงมันเป็นการเพิ่ม
อืม
product ใหม่เข้ามาหรือว่าอะไรยังไงนะอืมแต่นี้ก่อนก่อนจะจะเอ่อหัวเรื่องที่เขาเสวนาเนี่ยเขาก็มีการไปสำรวจนะคุณพี่ในบุญ
อืม ครับ
ไปสำรวจความเห็นของประชาชนประมาณสักสามร้อยยี่สิบเอ็ดคนผ่าน Google Form จากทุกภูมิภาคช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกสาม
อ่า
ที่ผ่านมาว่าเอ๊ะประชาชนทั่วไปนี่คิดยังไงในช่วงที่มันมีการเว้นวรรคออกหวยออกสลากไปเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
นะก็จำแนกออกมาว่าในจำนวนสามร้อยกว่าคนเนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นคนที่ซื้อหวยแล้วก็อีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ไม่ได้ซื้อหวย
อืม
นะฮะ ก็เขาบอกว่าการ
ผลสำรวจออกมาเนี่ยบอกว่า
อืม
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเขาเชื่อว่ามันไม่มีผลกระทบหรอก
อื
นะฮะไม่มีผลกระทบเลยเพราะปกติก็ไม่ซื้ออยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นเป็นประจำ
ม ฮะ ฮะ
แล้วก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญของชีวิต
คือไม่กระทบเพราะไม่เล่นกับไม่ตายปกติฉันก็ไม่ได้ซื้ออืม
นะ อ่า อ่าอันนี้มันมีผลกระทบทางด้านบวก
อืม
ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่า รายมันลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกไปทำให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้
อืมแบบป้าอึ่งนี่แหละอืม
แล้วก็มีเวลา อ่าแล้วก็มีเวลาทบทวนตัวเองมีเวลาให้ครอบครัว
อ่า
ข้อสำคัญอีกข้อคือเลิกหมกมุ่น
อ่า
หมกมุ่นกับการหาเลขมีสมาธิกับการทำงานมากขึ้น
ก็อย่างที่ว่าไงมันพอมันไม่ต้องหมกมุ่นกับตัวเลขไม่ต้องไปหาเลขเด็ดไม่ต้องมานั่งตีเลขไม่ต้อง
อืม
มาอะไรต่างๆ ก็มีสมาธิอ่า
อ่าช่วงหวยออกนี่แม่คงแม่ค้าก็จะได้ขายของกันสักที
อ่าแล้ว
ไม่งั้นเนี่ยตลาดวาย
อ่า แล้วก็มีเวลาครอบครัวไม่ต้องไปเดินสายขูด
ครับ
ต้นไม้อะไรต่างๆนานา
<laughs> แต่ว่าก็มีผลกระทบทางด้านลบนะครับประมาณนิดเดียวประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เขาบอกว่ามันขาดรายได้ นะฮะซึ่งอาจจะเป็นผู้ค้านะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ขาดสิ่งที่บรรเทาความเครียดเนี่ยเขามองเขามองเรื่องการซื้อหวยเป็นเรื่องการบรรเทาความเครียด
อื มอืม มันได้ลุ้นไงได้ลุ้นอืม
อ่า
นั้นมีเรื่องเมาส์กัน
แล้วก็ อ่าแล้วก็ข้อ
เวลาตีเลข
ข้ออีกข้อหนึ่งมันมีอะไรให้หวังไงพอไม่มีหวยปั๊บมันก็คือไม่มีอะไรให้หวัง
อืม ฮะ
นะฮะแล้วก็หงุดหงิดเพราะว่าเคยซื้อติดต่อกันมาอันนี้เหมือนพวกติดยา ไม่ได้ใช้ไม่ได้เสพ
ไม่อันนี้ผมเข้าใจว่าเขาหงุดหงิดสองประการ หงุดหงิดที่เคยซื้อกับหงุดหงิดว่าซื้อแล้วมันต้องรอ ในไอ้งวดเมษาแล้วต้องมารอ
อ่าใช่ รอถึงสิบหกเนี่ยครับ
ออกสิบหกเนี่ย อืม
คราวนี้อีกหัวข้อหนึ่งเขาบอกว่า เอ่อจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหวยเนี่ย return กลับมาออกรางวัลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเชื่อว่าประชาชนเนี่ยจะซื้อหวยน้อยลง
เออ อันนี้ดีนะ อันนี้ดี
นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีเงินอ่ะเพราะว่ามันต้องระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงเวลาแบบนี้
อืม
นะครับแล้วก็มันก็เกิดบทเรียนใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งว่าไม่เล่นหวยมันก็ไม่ตายนี่
อืม คือมันประสบการณ์ตรงเลยไง
เนี่ย
เพราะมันถูกหยุดไปสามงวด
เออ ครับก็ไม่เป็นไร
อืม
นะฮะแล้วบางคนก็จะถือโอกาสทบทวนตัวเองไปด้วยว่าเอ๊ะการเล่นหวยนี่มันเสียเงินไปเปล่าประโยชน์
อืม
นะครับ แล้วก็มันมีพวกหนึ่งก็บอกว่าไม่มั่นใจที่จะซื้อและกลัวเงินมันจะจมไปหายไปอีกนะครับ
อืม ก็เริ่มเสียดายว่าง่าย
ครับ อันนี้นะฮะแล้วก็นี้มันมีอีกประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ๆนี่เขาบอกว่ามีนี่ด้วยบอกขาดช่วงในการลุ้นลืมเรื่องหวยไปเลย คือมันก็เริ่มมีความรู้สึกแบบโอเคมันไม่ได้เป็นเรื่องสลักสำคัญ
อ่า ครับ
นะแต่มีบางส่วนสิ ดันไปซื้อหวยประเทศเพื่อนบ้านอืม
อืมอันนี้ยังยังตามตามขอบนะก็แต่หนึ่ง
ครับครับ
ครับ อันนี้อีกประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประชาชนเนี่ยเขาเชื่อเขาจะซื้อเหมือนเดิมไปแหละ
อืม
เพราะคนซื้อหวยเนี่ยคือคนกลุ่มเดิมแค่รอเวลากลับมาก็ซื้อแหละอันนี้ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
นะฮะอันนี้แล้วก็มองว่าการติดหวยเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เลิกยาก
มันเป็นการเสพติด
ครับ
เหมือนยาเสพติด
อืม แล้วก็ไอการที่มันซื้อหวยเนี่ยเพราะว่ามันมันพึ่งดวงมากกว่าจะพึ่งพึ่งการทำมาหากินของตัวเอง
อืมอืม
นะฮะ ส่วนอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเชื่อว่าจะซื้อหวยมากขึ้น
โอ้มีด้วยเหรอ
อ่ามี
ซื้อมากกว่าเดิม
ใช่เพราะเขาบอกว่ามันอัดอั้นมานาน
อ๋อ อ๋อ
นะฮะอยากเล่นแล้วไม่ได้เล่นอ่าจะซื้อ
จัดหนักไปเลย สมมุติว่าเคยซื้องวดละห้าร้อยมันไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาสามงวดแล้ว
อาจจะซื้อ ซื้อพันห้าเลย
งวดนี้กูซัดพันห้าเลย อืม
<laughs> นะครับและต่อไปเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้เงินในช่วงสับสน ในขัดสนในช่วงขัดสนอยู่นะครับแล้วก็
ขัดสน อืมอืมอืม อ๋อก็มันก็เป็นไปได้ เพราะแบบชักหน้าไม่ถึงหลัง อาจจะมีหนี้สินพลุงพลังอยู่ เพราะนั้นก็เอาละว่าต้องทิ้งทวนแล้วเผื่อจะมีปาฏิหาริย์
ครับ อ่าบริหารหนึ่งคนในหกสิบล้านคน
อืม สุดท้ายก็จะรู้ว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
อันนี้คนที่ซื้อเคยซื้อเนี่ยจะกลับมาซื้ออีกเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาไม่เคยซื้อก็หันมาฝากความหวังไว้ นะฮะความหมายก็คือว่าที่คนที่ไม่เคยซื้อก็จะกลับมาซื้อก็จะมาซื้อละเพราะว่ามันมันมีความหวัง
อืม
ว่าอย่างน้อยมันก็ได้ถูกหวย
ไม่แต่ขณะเดียวกันอันเนี้ยเขาหมายถึงว่าคนที่อาจจะไม่เคยซื้อเลยแต่ตอนนี้มันหน้ามืดแล้วไง
อืม ใช่
เพราะว่ามันสภาพการเศรษฐกิจตกสะเก็ดเงินทองไม่มีแล้วเอาแล้วว่ามีเงินเหลืออยู่สมมติอยู่สักหน่อยนึงก็เอ้า
ก็ไม่เคยซื้ออืม ห้าพันบาท
วัดดวงเว้ย
ห้าพันบาท
อ่าวัดดวงเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ได้มาห้าพันบาทเอาซะหน่อย
อืมอ่า
ครับ
ก็เป็นไปได้
ครับ
อืม
อ่าหัวข้อ
คราวนี้อ่าเชิญ
หัวข้อหัวข้อหนึ่งเขาบอกว่า เขาอยากให้สนับให้สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยทำอะไรบ้างตอนนี้
สำนักงานสลาก
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อยากให้ทำอะไร
ครับ
นะฮะเขาบอกประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประชาชนเนี่ยเขาอยากให้ขยายเวลาการงดออกรางวัลออกไปอีก
อืมไม่ได้แล้วสิเขากำหนดแล้วนี่สิบหก
นะฮะเขาเขาเชื่อ อ่า ก็ก็ผ่านไปแล้วแต่ว่าอยากให้รู้ว่ามันมีคนคิดแบบนี้
อืม
มีคนคิดแบบนี้
ผมว่าอย่างนี้ดีไหมออกเป็นเดือนละครั้งพอ
อ่า
แทนที่จะทุกสิบห้าวัน
อืม
ลดหน่อย
ลดหน่อยแล้วเพิ่มรางวัลไหม
เพราะอ๋อแหมนี่ก็วางอีก
<laughs>
<laughs> ก็ลดไปอ่ะ
รายได้รัฐก็ขาดด้วยนะคุณ
คือเดือนหนึ่งหนหนึ่งเหมือนม้าสมัยก่อนม้ามีแข่งทุกสัปดาห์
ใช่
ใช่ไหมตอนหลังก็สนามไทยสนามหลังสลับกัน
อืม
หลังๆรู้สึกจะเดือนละครั้ง
แล้วผมไม่รู้เลย
อ่ารู้สึกแล้วตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้มีแล้วเพราะหนามหลังหายไปแล้ว
ครับ
เอ้ยไม่ใช่หนามหลังสิหนามไทยหายไปแล้วอืม
อืม อ่า อีกยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาบอกให้กลับมาขายสลากตามเดิม
ไม่อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก่อนเขาสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่เขาบอกให้ขยายไปเนี่ยเขาบอกประชาชนจะได้คิดเรื่องทำมาหากินมากขึ้น
อ่า
และอาจจะได้มีโอกาสเปลี่ยนพฤติกรรมสักที ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ความเสี่ยงติดเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า มันก็ยังมีอยู่นะหยุดไปก่อนเถอะอ่า
อืม อืม
แล้วก็อันเนี้ยมันจะได้ช่วยให้ประชาชนเขาลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงไม่มีคนขายก็ไม่มีคนซื้ออันนี้ก็จริงคือไม่เมื่อไม่มี
อืม
supply ต่อให้มี demand มันก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนถูกไหม
ครับไอ้ข้อสุดท้ายนี่เหมือนคุณพูดเมื่อกี้เลย
เออลดการหวย
ลดการออกหวยเหลือสักเดือนละครั้งก็พอ
ใช่ใช่ใช่
แทนที่จะเดือนละสองครั้ง
ฮะอ่ะส่วนที่อยากให้กลับมานี่
นะครับ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
สนับสนุนให้กลับมาเพราะว่ายังไงซะประชาชนก็ได้มีลุ้นอืม
จะได้มีลุ้น นะมีลุ้นผู้ค้าสลากก็จะได้มีรายได้
อ่าอันนี้ผู้ค้าสลากนะไม่ได้พูดถึงเอเย่นหรือเจ้ามือหวยเถื่อน
นะฮะ ครับ ครับ
<laughs> เจ้ามือหวยเถื่อนตอนนี้หน้ามืดเพราะแบบไม่ได้ออกมาหลายงวดแล้วไง
อืม
อืม
ทีนี้เขาบอกอีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่าจะได้ไม่รู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปอย่างไงถ้ามันออกมาเหมือนเดิมเนี่ยนะและรายได้ของรัฐก็จะไม่หายไปอันนี้เขาเป็นคนหวังดีต่อรัฐบาล้
อืม โอ อันนี้รักรักรักหลวงมาก
กลัวรายได้จะกลัวรัฐจะจะสูญเสียรายได้ไป
อืม
นะครับ แล้วก็ก็มองว่าออกมาเหมือนเดิมเถอะเพราะอัตราคนติด ติดเชื้อเนี่ยมันน้อยลงแล้วหมายถึงเนื้อเชื้อโควิดเนี่ยนะ
อืมอืม
มันน้อยลงเพราะฉะนั้นออกมาเหมือนเดิมปกติแหละไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว
อืม
นะครับ คราวนี้อีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนมาขายสลากออมสินเถอะไอ้ขายสลากออนไลน์เถอะออนไลน์เถอะ
อืม
นะครับเพราะเขาบอกว่ามันสะดวกเลือกเลขได้มันเข้ากับการเข้ากับสถานการณ์คือลดการสัมผัสของคนกับคนได้
อืม อ๋ออ่าอ่า
แล้วก็ตัดพ่อค้าคนกลาง
มี social distancing
ใช่แล้วก็ตัดพ่อค้าคนกลางไปราคามันจะได้ไม่แพง
อืม อืม
อันนี้มันอันนี้ไปตรงใจทางสำนักงานกองสลากก็ไม่รู้
ครับ
นะฮะส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยนะฮะซึ่งมีตัวเลขแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเขาอยากให้กองสลากเนี่ยออกผลิตภัณฑ์ใหม่
อืมความจริงความจริงมันก็คล้ายๆไอ้ไอ้ขายสลากออนไลน์อะเนาะออกผลิตภัณฑ์ใหม่มันก็อาจจะออกในรูปไหนก็แล้วแต่
แต่ไม่บอกเหตุผล ครับ อ่าเนี่ยเขากำลังจะทดลองอยู่
อืมแต่ทดลองจริงเปล่าก็ไม่รู้
เนี่ยซึ่ง
ผมว่าก็แรงต้านก็เยอะนะ
ครับ
คือแรงต้านมาทั้งสองทางอ่ะ กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเป็นการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นี่ มันก็มันก็ทำให้คนยิ่งมอมเมาสิใช่ไหม
อืม
ขณะเดียวกันไอ้ผู้ค้าเก่าก็ไม่อยากให้ออกหรอก
อ่าเพราะว่ามัน
มันก็เป็นคู่แข่งอ่ะ
อ่า
อืม เพราะนั้นจะออกออกได้ไม่ง่ายหรอก ยกเว้นแต่ว่าเลิกไอ้แบบนั้นแล้วมาทำแบบนี้
ครับ มันก็ไม่ได้อะ
เออซึ่งไอ้
ก็อาจจะทำเป็นคู่ขนานกันไปมากกว่าถ้าจะออกนะ
เออนะ
คู่ขนานแต่คราวนี้ปัญหาคือจำนวนมันก็จะมากขึ้นพอจำนวนมากขึ้นคนมันก็จะลงไปเล่นในตลาดมากขึ้นอีก
ก็นั่นน่ะสิ คนมันก็ มันก็ถูกอบาย
ใช่
บังตาอีก
ไอ้ไอ้ไอ้ความคิดที่เรื่องจะออมเนี่ยเปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออมเนี่ยมันก็จะถูกทำให้ช้าลงไปอีก
อืม ครับอืมอืม
นะฮะซึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมว่าไม่มีใครปฏิเสธในเรื่องเปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
คืออะไร ไม่มีใครปฏิเสธคืออะไร
คือไม่มีใครปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่ดี
อ๋อแน่นอน
ใช่ไหมฮะมัน
แน่นอน แต่ปัญหาคือทำกันเปล่า
มันดี เออ
อืม
คือมันจะทำเป็นระยะแต่อย่างน้อยมันเริ่มต้นอย่างที่เราก็เห็นป้าอื่นเขาก็เริ่มต้นแล้ว
คือตอนนี้เขามีแนวคิดแล้วนะว่าเขาจะมีแคมเปญว่า คือผมเคยพูดมาหลายปีแล้วเหมือนกัน คือเรามีเลิกเหล้าเข้าพรรษา
อืม
แล้วเขาก็เริ่มเนี่ยรณรงค์หยุดพนันเขาก็เริ่มมีแคมเปญเลิกเล่นหวยเข้าพรรษา
อ๋อ
แต่ในนี้พอยต์มันอยู่ที่ว่าผมก็บอกเฮ้ยเลิกสามเดือนแล้วสุดท้ายก็กลับมามันไม่มีประโยชน์เหมือนเลิกเหล้าอ่ะเออเหมือนเลิกเหล้าอ่ะคุณหยุดสามเดือนถามว่าหยุดสามเดือนไปแล้วพอพอออกพรรษาปุ๊บคุณก็กลับมาซัดอีกเนี่ย
กลัวจะเล่นหนักกว่าเดิม กลัวจะหนักกว่าเดิมด้วย
มันก็ไม่ได้เกิดผลผลหรอก คือมันต้องแคมเปญว่าถือโอกาสว่าวันเข้าพรรษาปุ๊บเลิกเล่นเลย
อื
เลิกเลย
ม
ไม่ใช่เลิกเฉพาะเข้าพรรษา
อืม อ่า
ถือโอกาสว่า เออ เราก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เราเวลาเราไปทำปวารณาตัวอ่าเราก็ปฏิญาณตนไปเลยว่าเฮ้ยเราจะเลิกเล่นแล้วนะเข้าพรรษานี้ยาวไปเลยทั้งชีวิต
ถือศีลซะถือศีลอืม อืม อืม อืม
ไม่ใช่แบบเลิกแป๊บๆอืม
อ่า
หรือถ้าเราบอกว่า เอาละ ขอติ่งไว้หน่อย ก็ต่อไปนี้ติ่งจริงๆนะ
เดือนนึงไม่สองร้อยไม่เกินสองร้อยบาทอ่างวดละร้อย
อ่าให้มันติ่งจริงนะ
อ่างวดละร้อยอืมอ้าว
อืมอืม แต่ว่าแล้วเดี๋ยวผมไปหาซื้อหน่อยดีไหม <laughs> มันออกวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เออ ไม่ซื้อฮะ เสียดายเงิน
ครับอืม
อืมเอามาคุยคุณเฉลิมชัยศิรินันทวิทยาไปดูตลาดหุ้นรู้สึกจะลงนะวันนี้นะอ่า
อ่า
ลงไปเก้า เอ่อ ลงไปกี่จุดนะคุณแสบลงไปกี่จุดเนี่ย
สิบเอ็ดจุดครับ สิบเอ็ดจุดตอนนี้ครับ
สิบเอ็ดจุดอ่า
อืม
อืมนะครับก็ก็อย่างที่เคยคุย
ก็อันนี้ก็มาจากเมืองนอกอะเนาะ เมืองนอกที่เอ่อทางเจอโรมพาเวลบอกเศรษฐกิจสหรัฐทำท่าจะแย่ใช่ไหม
เออ ประธานเฟด ครับครับแต่เขาบอกว่ามันก็จะแตกต่างจากทุกวิกฤตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูหน่อยแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ แต่พอคำพูดพูดออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะตลาดเขาก็เออเออโควิดโควิดมันก็แย่นะคือมันเป็นเป็นเป็นไปตามลมปากนะฮะจริงๆแล้วถ้าถามว่าพวกเรารู้ไหมว่ามันจะแย่
อืม
พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะแย่
อืม
แต่เผอิญว่าคนที่พูดเนี่ยมีน้ำหนักพอสมควรนะครับเพราะนั่นคือประธานธนาคารกลางสหรัฐคุณเจอโรมพาวเวลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็บอกออกมาครับว่าก็ก็ติดตามต่อเศรษฐกิจตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ
ฮะ
ขณะเดียวกันมันก็ไปถามมหาเศรษฐีคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละชื่ออะไรนะฮะมหาเศรษฐีคนนี้เนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการบอกออกมาครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยอยู่ในมูลค่าที่แพงมากๆนะครับ ก็จะไม่แพงได้อย่างไร
อืม
เพราะว่าตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเองมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแต่ประมาณการของตัว earning หรือว่ากำไรมันร่วงต่ำลงไปไงครับพอมันร่วงต่ำลงไปมันก็ดูแพงก็เหมือนกับตลาดหุ้นไทยในขณะนี้ที่ทุกคนก็บอกว่าแพงนะครับ
อืม ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการดูหุ้นนะฮะตอนนี้ก็เป็นข่าวร้ายก็กระหน่ำซ้ำเติมมา ทีนี้เนี่ยวิธีการดูเนี่ยมันต้องดูเรื่องของความมั่นใจเป็นหลักแล้วแหละนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราก็เห็นเรื่องของความมั่นใจนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นักลงทุนไม่มั่นใจ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจับตาดูอยู่นั่นก็คือว่าประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดหลักๆเลยนะครับ ที่จะต้องเอาให้อยู่นะครับ
อืม
ก็จะไซด์เวย์กันออกประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะครับแต่ถ้าเอาไม่อยู่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองแหละครับ ก็ว่ากันง่ายๆคือกรอบใหญ่เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ท่านก็ดูกันหน่อยนึงนะครับ อย่างเช่น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เอาอยู่ไหมนะครับ อันขั้นแรกท่านก็ดู หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เอาอยู่ไหมนะครับ แล้วก็เป็น step step กันไป
อืม
นะครับ ก็ทีนี้ก็ ในไทยเองก็ต้องมาติดตามเรื่องของการปลดล็อกดาวน์นะครับ เพราะว่าล่าสุดนะฮะ
สัปดาห์นี้แล้วเนี่ยอืม
ท่าน รองวิษณุอาใช่ครับท่านรองวิษณุก็บอกออกมาครับ ก็ใช้เกณฑ์เหมือนเกณฑ์เดิมนั่นแหละนะครับ ดูความเสี่ยงบุคคล ดูความเสี่ยงสถานที่ ดูความเสี่ยงกิจกรรมก็ว่ากันไปนะคะ
อืม
ก็มีความหวังเรื่องของห้างพอสมควรเหมือนกันว่า
ห้างเนี่ยเปิดแน่ละ
ว่ามีโอกาส
ไม่เปิดไม่ได้หรอก
จริงว่าพี่โก้มั่นใจเลยใช่ไหมฮะ
เขา เขาทำอะไรกันไปเยอะแยะมากมายออกมาแถลงข่าวเช้าสายบ่ายเย็นขืนไม่ให้เขาเนี่ยมีโกรธ มีงอน
ครับ เออแล้วก็แปลกเนาะคือตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศนะครับแต่หลายบริษัทเนี่ยคือเริ่มแล้วคือเหมือนกับว่าได้สัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับแต่
อืม
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงอย่างเช่นอ่าเมื่อวานผมได้พูดคุยกับคอมเซเว่น
อืม
คอมเซเว่นที่ขายพวก Banana ไอ ที เขาบอกว่า
อ่า
อืม
เดี๋ยวเขาเตรียมที่จะไปเช่าลานห้างลานกิจกรรมห้างอ่ะใหญ่ๆนะครับ
อืม
อ๋อ อา ๆ ๆ
เอ่อในการโปรโมชั่นอ่าโละสต็อก clearance sale clearance sale
อืม
ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องใช้ลานใหญ่หน่อยแล้วแปลกพี่โก้อาจารย์ไพบูลย์ผมเนี่ยนะไปเดินห้างเอาแบบบิ๊กซีตอนนี้มันเปิดอยู่ถูกไหม
อืม
ใช่
อืม
นะครับไฮเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ย
ใช่อืม
ถ้ามี Banana ไอ ที คนต่อคิวกันเยอะเหมือนกันผมก็งงๆอยู่แต่เมื่อวานก็ถามผู้บริหารผู้บริหารบอกว่ากลับมาแค่
อื ม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
กลับมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม อืม
อ่ะไปดูห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันดีกว่าครับเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวดูดูดูตลาดหุ้นไทยก่อนนะฮะ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ จุดครับติดลบ สิบเอ็ดจุดแปดห้า จุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับมูลค่าการซื้อขายไม่เยอะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นนะฮะ
อืม
ก็ <coughs> ขออภัยฮะช่วงช่วงเช้าเช้าก็ สองหมื่น กว่าล้านก็ถือว่าก็โอเคนิดๆนะครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับไปดูห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดครับอันดับหนึ่ง
อืม
ซี พี โอ ครับ เจ็ดสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับคือประกาศงบเนี่ยมันแหมนะฮะออกมามันลดลงนะพอมันออกมาลดลงปุ๊บเนี่ยคนก็แหมความหวังเชิงบวกอ่าก็ก็ยังไม่ค่อยมีเพิ่งจะมีความหวังเชิงบวกกับกัมพูชาไปหยกๆนะครับที่จะไปขยายธุรกิจที่กัมพูชาก็ปรากฏว่าพอประกาศผลประกอบการออกมาติดลบเล็กน้อยก็ตอนนี้ตอนนี้ก็ร่วงลงมานะครับ
อืม ครับ อืม
อยู่ที่ เจ็ดสิบบาทห้าสิบสตางค์ครับลงมา หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
อันดับที่สอง บี เอ เอ็ม ครับ ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ครับบวกมาสิบสตางค์หรือว่าออกเข้าไปฮะติดลบสิบสตางค์นะครับหรือว่า
ลบลบ
ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับคือ บี เอ็ม ก็เข้าสู่ตัวของ เอ็ม เอส ซี ไอ แบบเซอร์ไพรส์นะครับ
อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ เราเคยพูดกันไปแล้วเนาะว่ามันคืออะไรนะครับมันก็คืออ่าดัชนีที่เป็น
ครับ
benchmark โลกละกันผมว่ากันอย่างนั้นนะครับก็ก็ตัวของแบมนะครับก็ เข้าไปนะครับแต่วันนี้ก็มีแรงเทขายนะครับมีแรงเทขายบ้างเพราะว่าเมื่อวานก็ขึ้นมาแล้วนะครับส่วนอันดับที่สามเป็น ซี พี เอฟ ครับ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับลบห้าสิบสตางค์หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับอ้าวบวกแล้วผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะขออภัย
อันอันนี้บวกไม่ใช่เหรอ อ่า <laughs>
ยี่สิบแปดบาทห้าสิบบวกยี่สิบห้าสตางค์หรือว่า ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสามอันดับแรกนี่โอ้โหลบลบบวกบวกเนาะนะครับ
ใช่อืม
ก็ก็ ซี พี เอฟ แจ้งผลประกอบการออกมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนอันดับที่สี่เป็น เค ที บี ครับอันนี้แหละเป้าหมายของผมที่จะคุยนานหน่อยนะฮะ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่สิบบาทลงมาห้าสิบสตางค์หรือว่า สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหนึ่งที่ เค ที บี ลงมาเพราะว่าตอนนี้เก็งกันพอสมควรเหมือนกันกับเรื่องของการบินไทยนะครับ
อื
อ๋อ
เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวของการบินไทยเองเนี่ยหนี้สินของเขาเนี่ยสองแสนล้าน
ม
อืม
ที่เราเคยบอกออกมาครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยให้การบินไทยล้มละลายนะครับสิ่งที่มันจะโดนนั่นก็คือว่าบรรดาแบงก์
เจ้าหนี้ทั้งหลาย
ที่ปล่อยกู้ทั้งหลายแหล่นะ
อืม
อืม
ครับซึ่งก็แน่นอนครับ เค ที บี คือหนึ่งในนั้นนะครับออมสินก็หนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเคยคุยกันไว้ก่อนหน้านั้นนะครับก็ก็กังวลว่าถ้าเกิดว่าการบินไทย
อืม อืม
ถูกปล่อยล้มละลายขึ้นมานะครับมันก็อาจจะทำให้ตัวของหุ้นแบงก์ต่างๆเหล่านี้ต้องตั้งสำรองนะ
อืม
อืม
ครับก็วันนี้ เค ที บี ก็ร่วงต่ำลงมาพอสมควรอยู่เหมือนกัน
เอ๊ะแล้วมีหุ้นเยอะไหมกรุงไทยนี่ถือหุ้นอยู่เยอะไหม
นะจากความตระหนก เอ่อไม่ไม่ได้ถือนะครับถ้าถือก็น่าจะผ่านภาวายุภักษ์แต่ประเด็น
อืม
อ๋อเป็นพวกหุ้นกู้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สำคัญมันไม่ใช่ถือหุ้นครับ มันเป็นมันเป็นหนี้ครับหนี้กู้จากกรุงไทยเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ
ที่การบินไทยเขา
อืม
อ๋ออ๋อ
กู้เนี่ยแหละครับก็ว่ากันง่ายๆครับก็คือว่าถ้าการบินไทยล้มเนี่ยมันก็ต้องเข้าสู่ล้มละลายถูกไหมฮะพอเข้าสู่ล้มละลายเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย
อืม อืม
กรุงไทยก็ต้องตั้งสำรองเบื้องต้นนะครับและท้ายที่สุด
หรือต่อให้ไปเข้าแผนฟื้นฟูมันก็มันก็ automatic สเป stay แล้วก็มาเจรจาเจ้าหนี้ยังไงก็จะโดน haircut อะไรพวกนี้ใช่ไหมอืม
อ่าถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวของการบินไทย ใช้หนี้ไม่ได้เอาว่ากันอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วกันนะครับคือใช้หนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
อืม
จะ automatic หรือเปล่าอันนั้นผมก็ก็อาจจะใช่นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีขั้นตอนกระบวนการพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่า
อืมอืมอืม
เค ที บี ก็จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นการบินไทยนะฮะเพราะว่า
อืมอืมอืมก็แปลง
เพราะ
แปลงหนี้
หนี้เป็น
ว่าอาจจะ
เป็นทุน
ทุน
แปลงหนี้เป็นทุน
อืม
นะครับมันไม่มันใช้ใช้ไม่ได้เนาะเออคือมันไม่มีเงินใช้อ่ะนะครับ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จับตาดูกันหน่อยหนึ่งแล้วกันแต่ด่านแรกก่อนที่จะแปลงหนี้เป็นทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการตั้งสำรองนะครับ
อ่ายัง
อืม
ถ้า
ไงก็แล้วแต่อืม
การบินไทย ล้มละลายถูกปล่อยล้มละลายวิธีการปล่อยล้มละลายไม่ยากครับก็ไม่ได้ให้เงินห้าหมื่นล้านนะครับแล้วก็ก็
อืม อืม
ก็ขอเข้าแผนฟื้นฟูไป
ก็ จะขอเข้าแผนฟื้นฟูหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ก็ได้นะครับ
เขาคงไม่ปล่อยล้มหรอกคุณพี่แสบเขาคงพยายามเข้าก็ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการไป
ใช่ใช่นะครับซึ่งจุดนี้แหละมันเป็นจุดที่คือเราต้องมานั่งมองสองมุมนะพี่โก้นะ
อืมอืม อืม
มุมแรกเนี่ยผมก็เห็นคนอยากจะให้การบินไทยเนี่ยล้มละลายกันไปนะครับกับอีกมุมนึงเนี่ยคือล้มละลายถ้าเกิดว่าเขาล้มละลายได้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีเรื่องของการที่อาจจะต้องหาพันธมิตรมาซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะ
อืม
อืมอืมอืม
ครับ ตอนนั้นเนี่ยอำนาจการต่อรองของการบินไทยก็จะลดลงพอ
ก็เละเลยเละเลย
ใช่ อืม
อืม
นะครับเอาล่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โดนเฉือนเนื้อเลยอืม
อืมอืม
เรื่องนี้คุยกันยาวถ้าคุยกันแป๊บนึงมันแหมมันคันปาก
ครับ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 
ไม่ ไม่ทันนะครับไปอันดับที่ห้าครับเป็นกัฟนะครับสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับบวกมา เสมอตัวแล้วนะครับอ่าก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่คนกำลังจับตาดูอยู่นะครับ
อ่า
คือกราฟเนี่ยต้องผ่าน สี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์ขึ้นไปละฮะ มันถึงจะมีแรงกล้าที่จะซื้อ
อืม
คือตอนนี้มันก็เนี่ยมันลักลั่นอยู่ไม่เกิน สี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์จุดสูงสุดนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ผมแนะนำว่ารอก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบ แต่วันนี้มีการแจ้งงบนะครับ อาจจะไม่ได้สู้ดีสักเท่าไหร่สำหรับตัวของกราฟครับ เพราะว่า
อืม
อืม
ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนพอสมควรครับผม
ครับ
ครับโอเค
อืมอ่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับคุณแสบครับสวัสดี
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ่าเราก็ลากันไปก่อนเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้พบกับโค้ชเอ
ครับผม
อ่าแต่ว่ารายงานนิดเดียวนะฮะรายงานเรื่องโควิดหน่อยวันนี้
ว่า
วันนี้มีผู้ป่วยแค่รายเดียว
อืม
นะฮะเขารับการรักษาที่เชียงใหม่
อือฮึ
นะครับแล้วก็